บุคลากรชั้นนำของไคบะคอร์ปอเรชั่นผู้ควบคุม Five God Dragon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy นะครับสำหรับศัตรูในคลิปนี้มาจากเรื่องยูกิโอนะครับผมเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Big Five นั่นเองครับ Big Five มี ห้า คนนะครับตามชื่อเลยเนาะซึ่งเป็นบุคลากรที่เป็นระดับสูงของไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่มีความชั่วร้ายอยู่ในตัวเหมือนกันเนาะแล้วก็หักหลังไคบะเพื่อที่จะฮุบไคบะคอร์ปอเรชั่นแล้วก็ไปร่วมหุ้นกับเปกาซัสอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับซึ่งมีบทบาทอยู่ในช่วงของ Duel Monster ช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาจะมีบทบาทต่อมาอีกทีนึงก็คือช่วงที่โนอามาต่อสู้กับไคบะด้วยนะครับซึ่งผมจะขอแบ่งเรื่องของ Big Five ออกเป็น สอง part ก็แล้วกันเนาะ part แรกเนี่ยขอพูดถึงในเรื่องของช่วง Duelist Kingdom ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว part สองจะไปพูดถึงเรื่องตอนที่ไคบะโดนโนอายึด Battleship แล้วก็ต้องไปต่อสู้กันในโลก Virtual นะครับอันนั้นก็คือจะเป็น part สองเนาะโอเคกลับมาที่ part หนึ่งกันก่อนครับที่ part หนึ่งเนี่ยเราจะต้องแนะนำตัวละครกันนิดนึงก่อนนะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมไปทบทวนให้ใน part สองด้วยคือพวกตัวละคร Big Five ของไคบะคอร์ปอเรชั่นในของ part Duelist Kingdom เท่าที่ผมดูวนไปวนมาเนี่ยมันไม่มีการเฉลยเป็นคนๆนะครับว่าแต่ละคนชื่ออะไรทำงานอะไรเป็นพิเศษอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับจะแนะนำให้กับทุกคนรู้จักทีละคนเลยนะคนแรกนะครับผมเขาชื่อว่าโอชิตะโคโนสุเกะครับคนนี้นะครับจะเป็นทูตในการเจรจาของไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับเวลามีดีลธุรกิจอะไรพวกนี้คนนี้ก็คือจะเป็นแบบหัวหน้าหรือผู้บริหารฝ่ายขายที่มีส่วนในการที่เอาดีลของ partner มาให้ไคบะคอร์ปอเรชั่นครับคนที่สองนะครับชื่อโอคิตะชูโซนั่นเองครับผมโอคิตะชูโซอันนี้ผมหาข้อมูลที่เป็นแบบอาชีพตำแหน่งในไคบะคอร์ปอเรชั่นเขาไม่เจอนะแต่ว่ามีประเด็นอันนึงก็คือเขามีความฝันว่าอยากจะทำสวนของเพนกวินสวนสนุกที่มีเต็มไปด้วยเพนกวินอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเคยเสนอไอเดียต่อไคบะไปแล้วแต่ไคบะปฏิเสธมาครับว่าเพนกวินไม่เอาอ่ะไปเสนอแผนงานที่มันได้เรื่องได้ราวมากกว่านี้มาสิเพราะคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาปัตย์อะไรที่มันสามารถสร้างเป็นพวกสวนสนุกอะไรนี้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นการคาดเดานะคนที่สามอันนี้อาชีพชัดเจนครับคือโอกะจิคุเซนครับโอกะจิคุเซนเป็นทนายของไคบะคอร์ปอเรชั่นครับผมเป็นทนายชั่วซะด้วยนะครับที่เวลาเขาว่าความอะไรพวกนี้เขาจะมีความหลักแหลมมากแล้วเขาก็สามารถที่จะทำให้ไคบะคอร์ปอเรชั่นเนี่ยชนะคดีมานักต่อนักแล้วครับผมเออแต่ว่าเขามีคติในใจนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดคือความจริงไม่ว่าคดีไหนก็ตามที่ไคบะคอร์ปอเรชั่นอยู่ในความผิดหรือตกเป็นโจทก์เป็นจำเลยอย่างเงี้ยเขาสามารถพลิกให้ไคบะคอร์ปอเรชั่นชนะคดีได้หมดเลยครับคนต่อมานะครับผมคนคนนี้มีชื่อว่าโอตะโซอิจิโร่ครับผมโอตะโซอิจิโร่นะครับก็เป็นคนที่สร้างหอคอยอัลคาทราสขึ้นมาที่ไป duel กันรอบชิงชนะเลิศของ Battle City นั่นแหละครับอันนั้นคือเป็นฝีมือของตัวละครที่มีชื่อว่าโอตะโซอิจิโร่คนนี้นะซึ่งหน้าที่ดั้งเดิมของเขาก่อนที่ไคบะเซโตะจะมาดูแลไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับเขาเนี่ยทำงานให้กับโกซาบุโร่ในฐานะที่ว่าเป็นคนควบคุมการสร้างกองทัพพวกการทหารอะไรพวกนี้ในการที่จะเอาไว้ทำพวกอุปกรณ์พวกอาวุธรบต่างๆนานานะครับแต่ว่าเนื่องจากไคบะเซโตะยึดครองไคบะคอร์ปอเรชั่นมาได้แล้วปุ๊บก็ทุบไคบะคอร์ปอเรชั่นในฐานะที่ว่า เป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสงครามอะไรพวกนี้ทุบส่วนตรงนี้ให้หมดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบริษัทแนวแนว entertainment นะครับก็คือสร้างสวนสนุกเกมอะไรพวกนี้นะแน่นอนว่าตัวของโอตะโซอิจิโร่เขาก็ถูกสั่งให้ทำลายพวกโรงงานผลิตอาวุธต่างๆนานาแล้วเปลี่ยนให้มาดูแลในเรื่องของโรงงานชิ้นส่วนต่างๆที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องของเกมนะครับเออเรียกว่าก็มีความแค้นกับไคบะในมุมนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะและคนสุดท้ายนะครับผมคือไดมงโคโกโร่ครับไดมงโคโกโร่ครับเขาใช้คำว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของไคบะนะครับในความหมายก็คือว่าห้าคนนี้นะครับตัวของไดมงโคโกโร่จะเป็นคนที่สนิทกับไคบะมากที่สุดครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยห้าคนนี้ไม่ได้ชอบใจในตัวไคบะเพราะว่าเดิมทีเขาเคยรับใช้โกซาบุโร่มาก่อนแล้วพอไคบะยึดไคบะคอร์ปอเรชั่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วก็ใช้งานทั้งห้าคนนี้เหมือนกับเป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นครับพอผลประโยชน์อะไรต่างๆมันไม่ลงตัวแล้วก็ดูแล้วไคบะเนี่ยจะหยิ่งผยองเกินไปแล้วนะเขาห้าคนนี้ก็เลยเตรียมแผนที่จะหักหลังไคบะนั่นเองครับซึ่งอันนี้ผมแถมประเด็นให้นิดนึงนะครับผมทุกคนฟังชื่อมาเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าไอ้พวก Big Five ทั้งห้านะครับมีอยู่สี่คนใช่ไหมที่ชื่อเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วย โอ นะครับโอชิตะโอคิตะโอกะโอตะใช่ไหมก็คือนามสกุลจะเป็นตามนี้กันหมดเลยเนาะแล้วก็ชื่อนามสกุลคนสุดท้ายครับชื่อไดมงแต่ความเป็นจริงแล้วครับ Big Five เนี่ยมันมีประเด็นนะตรงที่ว่าคำว่า Big ครับในของภาษาญี่ปุ่นมันจะเป็นตัวคันจิที่อ่านได้ว่าไดหรืออ่านว่าโอครับผมหมายความว่านามสกุลของไอ้พวกนี้ขึ้นต้นด้วยตัวคันจิที่แปลว่าใหญ่นะครับเขาก็เลยเรียกรวมๆกันว่า Big Five นั่นเองครับเอออันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเกร็ดเล็กๆทางภาษาที่เอามาเล่าให้ฟังเนาะทีนี้บทบาทความแค้นของไคบะอะไรต่างๆนาที่จะถูกเล่าในเชิงของรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่ใน part สองที่มีการต่อสู้กับพวกยูกิทีหนึ่งแล้วกันเนาะคราวนี้เราจะรวบทุกคนให้อยู่ในของ Duelist Kingdom โดยที่ผมบอกไว้แล้วว่าใน Duelist Kingdom เนี่ยเขาไม่ได้มีการแจกแจงให้ว่าใครชื่ออะไรแต่ว่าก็มีการเรียกรวมๆกันว่าไอ้นี่คือ Big Five นะครับสิ่งแรกที่ Big Five มันทำเลยนะวีรกรรมแรกเลยในของ Duelist Kingdom เนี่ยคือตอนที่ไคบะพ่ายแพ้ต่อยูกิไปแล้วมันก็มีประเด็นที่ว่าเปกาซัสต้องการที่จะยึดครองไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับก็คือแบบฮุบบริษัทเลยและทีนี้ด้วยความเชื่อมั่นที่ไคบะกำลังพ่ายแพ้ยูกิไปอย่างเงี้ยพวก Big Five ก็มีการมาเสนอดีลกับตัวเปกาซัสนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราขายหุ้นถ้าเกิดว่าต้องการเข้ามาบริหารอะไรพวกนี้แล้วจะให้พวกเราอยู่เบื้องหลังได้เนี่ยเปกาซัสจะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือเอาชนะยูกิเพื่อให้สังคมเนี่ยเขาได้ยอมรับว่าเอ้ยเปกาซัสจะเข้ามาปกครองไคบะคอร์ปอเรชั่นแล้วเปกาซัสเนี่ยก็สามารถเอาชนะยูกิที่เอาชนะไคบะที่เป็นประธานคนเดิมได้นะครับอ่ะพูดแบบนี้หวังว่าจะไม่งงนะซึ่ง Big Five เนี่ยเขาก็มีการวางแผนตรงนี้กับเปกาซัสเรื่อยมานะครับแล้วพอเขาวางแผนเรื่อยมาเสร็จปุ๊บสุดท้ายแล้วเปกาซัสพ่ายแพ้ต่อยูกิไปไคบะกับโมคุบะก็กลับมาได้เนาะเพราะว่าตอนนั้นโดนยึดวิญญาณไว้ในการ์ดตอนที่พ่ายแพ้ต่อเปกาซัสนั่นเองครับพอไคบะกับโมคุบะกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาชำระบัญชีแค้นกับ Big Five เลยนะครับก็คือไคบะบอกว่าเรื่องราวที่พวกแกร่วมกันหักหลังแล้วก็จะฮุบไคบะคอร์ปอเรชั่นไปพร้อมกับเจ้าเปกาซัสนั่นน่ะมันชัดเจนแล้วฉันขอใช้นามของประธานในการปลดพวกแกทั้งห้าคนออกจากการเป็นผู้บริหารตัวหลักของไคบะคอร์ปอเรชั่นแล้วพอสั่งการอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ย Big Five มันก็เลยอ้างว่าก็ไคบะไปพ่ายแพ้ต่อยูกิไงพวกเราก็เลยต้องการที่จะจับมือกับเปกาซัสเพื่อเรียกความเชื่อใจของไคบะคอร์ปอเรชั่นกลับมาอ่าแล้วทีนี้ไคบะก็อึ้งไปนิดนึงแล้ว Big Five ก็เสริมอีกว่าตอนนี้เขาได้คิดค้นเกมเกมหนึ่งขึ้นมานะเอางี้ดีไหมครับท่านประธานซึ่งไอ้พวก Big Five มันเรียกไคบะว่าท่านประธานอยู่แล้วใช่ไหมเอางี้ไหมครับท่านประธานเรามาเล่นเกมกันโดยมีคำสั่งปลดพวกเราเป็นเดิมพันดีไหม ถ้าเกิดว่าท่านประธานเอาชนะพวกเราได้ หรือก็คือเคลียร์เกมนี้ได้ พวกเราจะยอมถูกปลดออกโดยดี แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราเอาชนะท่านประธานได้ ท่านประธานพ่ายแพ้ในเกมนี้เสร็จปุ๊บ ท่านประธานจะต้องถือว่าความผิดของพวกเรานั้นเป็นโมฆะทั้งหมดครับ ไคบะก็เอาเลย บอกว่าเนี่ยคนอย่างไคบะเซโตะคนนี้ถ้าถูกท้าด้วยเกมแล้วแล้วก็ไม่มีทางปฏิเสธแน่นอน แล้วไคบะกับโมคุบะก็เดินทางไปยังสถานที่ที่มีเกมเนาะ ซึ่งโมคุบะก็รู้นะครับว่าอันเนี้ยมันคือกับดักแน่นอน ก็เลยถามว่าทำไมไคบะถึงไปยอมรับเงื่อนไขของเจ้าพวกนี้ ไคบะก็บอกว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าต้องการขยี้ไอ้พวกเนี้ยให้ไม่เหลือชิ้นดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไล่ออกไปเฉยๆปุ๊บเนี่ยมันก็คงคิดแผนสกปรกมาแล้วก็เอามาล้างแค้นทีหลัง ไคบะคิดว่าถ้าเอาชนะด้วยเงื่อนไขของพวกมันด้วยการที่อยู่ต่อให้มันใช้แผนสกปรกมาปุ๊บชนะได้เนี่ยไคบะก็คงจะปลดพวกมันได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะ แต่ว่าพอไคบะเข้าไปในเกมปุ๊บก็เสียท่านะครับผมใช้ Blue Eye ในการต่อสู้ก็จริง แต่ในเกมเนี่ยมันมีศัตรูที่ใช้ไหผนึกเผ่ามังกรมานะครับทำให้ Blue Eye ถูกผนึกไว้ แล้วไคบะก็ถูกจับตัวไปครับ ทีนี้เรื่องก็จะสาวมาถึงพวกยูกินะครับผม เพราะว่าตอนที่ไคบะถูกจับตัวไปเนี่ยเกมเนี่ยต้องบอกว่ามันมีแรงกระทบต่อจิตใจของคนเล่นนะครับ มันเหมือนเป็นเกมที่อ่ะสมัยนี้นะพูดง่ายแล้วมันคือ Metaverse นั่นเองครับ คือเหมือนกับเราเข้าไปมีจิตใจมีส่วนร่วมอยู่ในเกมนั้นจริงๆใช่ไหมและทีนี้เนี่ยตัวไคบะเองพอเขาโดนโจมตีแล้วก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจปุ๊บเหมือนกับสติเขาก็หลุดไปในโลกของเกมนะครับโมคุบะก็รีบเอา deck ของไคบะมาก่อนแล้วก็ตอนนี้รู้แล้วว่าพวกลูกน้องของ Big Five มันกำลังจะมาจับตัวโมคุบะเพราะว่าไคบะเองเนี่ยจิตหลุดเข้าไปในเกมแล้วนะครับโมคุบะก็รีบหนีมาหนีรอดซะด้วยแล้วมาเจอกับยูกิโจโนจิฮอนดะอันสึนะครับที่อยู่ในร้านของปู่ตอนนั้นเนาะทีนี้เนี่ยครับโมคุบะก็ขอร้องให้พวกยูกิเนี่ยไปช่วยไคบะหน่อยนะครับทุกคนก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยไคบะในครั้งนี้โดยที่ว่าตอนนั้นมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่มีแคปซูลให้เข้าไปเล่นเกมได้โดยที่ว่ามีแค่สามคนที่เข้าไปเล่นได้ครับทำให้อันสึกับฮอนดะเนี่ยต้องอยู่เฝ้ายามนะครับเผื่อแบบลูกน้องของ Big Five มันจะเข้ามาทำอะไรใช่ไหมส่วนโมคุบะโจโนจิแล้วก็ยูกิเข้าไปในเกมนี้ครับซึ่งพอเข้ามาในเกมนี้ปุ๊บเอานี้ผมจะเล่าในฐานะที่เป็นเกม adventure แล้วเนาะคือเกมเกมนี้นะครับต้องบอกว่าในของ Netflix นะครับใครไปดูเนาะเขาจะใช้ชื่อตอนว่า Legendary Hero นะครับก็คือเป็นเกมเหมือนกับว่าผู้กล้าในตำนานเดินทางไปแล้วก็มีการใช้การ์ดของ Duel Monster ในการดำเนินเกมนะครับโดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะมี Life Point สองพัน แล้วก็ทำการต่อสู้กับพวกมอนสเตอร์กับพวกศัตรูที่มีการเข้ามาต่อสู้กันครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า Life Point เป็นศูนย์ก็น่าจะพ่ายแพ้แล้วก็เหมือนจิตหลุดเหมือนกับไคบะเนาะแต่ว่าไคบะยัง Life Point ไม่เป็นศูนย์นะแค่เสียท่าถูกจับตัวไปแล้วก็หมดสติเฉยๆครับทีนี้ยูกิโจโนจิโมคุบะก็เข้ามาในเกมและก็มีโอกาสได้ไปเจอกับคุจากุไมครับผมเพราะมันมีด่านหนึ่งที่ต้องผ่านไปให้ได้ก็คือเป็นด่านทะเลทรายนะครับซึ่งก็ต้องใช้โคเคะในการที่จะผ่านไปแล้วการจะเอาการ์ดโคเคะมาได้ต้องไปชนะทัวร์นาเมนต์ของเมืองเมืองนั้นและทีนี้ก็ได้เจอกับไมที่เป็น Duel Queen ณเวลานั้นครับคือเจ๊แกเข้ามาในเกมได้ยังไงก็ไม่รู้นะนะตอนนั้นนะครับแล้วก็มีการสู้กับโจโนจิพอรู้ตัวว่านี่คือคุจากุไมเสร็จแล้วไมก็ชิงการ์ดโคเคะมาให้ทุกคนแล้วก็เดินทางข้ามทะเลทรายไปครับระหว่างที่เดินทางข้ามทะเลทรายไปก็จะได้เจอตัวละครใหม่ซึ่งเป็นตัวละครในเกมนะนั่นคือตัวละครที่มีชื่อว่าแมรี่ครับผมแมรี่เนี่ยเป็นองค์หญิงของอาณาจักรใน Legendary Hero แห่งนี้นะครับผมซึ่งเขาเป็นองค์หญิงแมรี่แต่ว่า เขาเนี่ยมีพื้นฐานมาจากตัวของโมคุบะครับสังเกตหน้าตาแม่งเหมือนโมคุบะเลยแต่ว่าอันนี้เป็นผู้หญิงเนาะซึ่งสถานที่ที่ไปเจอกันเนี่ยเป็นเขาวงกตนะครับซึ่งสถานที่เขาวงกตแบบนี้มันคุ้นๆเหมือนกันนะน่าจะมี Gate Guardian ออกมาแล้วก็เจอ Gate Guardian จริงๆครับแน่นอนว่าโจโนจิกับยูกิที่เคยใช้ Black Demon Dragon ในการเข้าปะทะกับ Gate Guardian ของไอพี่น้องเขาวงกตที่ Duelist Kingdom มาแล้วก็รู้วิธีการในการกำจัด Gate Guardian นะครับทำให้สามารถจัดการ Gate Guardian ได้แล้วก็พาองค์หญิงไปยังเมืองของเขานั่นเองครับแล้วในขณะที่คุยกับองค์หญิงอยู่นะครับผมก็มีการบอกเล่าถึงตำนานที่สืบทอดกันมายังเมืองแห่งนี้ครับนั่นคือในอาณาจักรแห่งนี้ในเกม Legendary Hero นี้นะครับมันมีเทพเจ้ามังกรผู้ชั่วร้ายที่เขาจะมาเอาเครื่องสังเวยที่มีตำแหน่งสูงส่งนั่นก็คือองค์หญิงแมรี่นั่นเองครับและทีนี้มันก็จะมีเครื่องสังเวยอีกคนหนึ่งที่ถูกเตรียมการเอาไว้แล้วหมายความว่าต้องใช้เครื่องสังเวยสองคนนะครับหลังจากที่โมคุบะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องสังเวยที่จะถูกจับที่เมืองแห่งนี้จะถูกเอาไปสมทบกับอีกคนหนึ่งคาดว่าคนที่ถูกจับตัวไว้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นไคบะเซโตะพี่ชายของโมคุบะนั่นเองนะและเนื่องจากว่าแมรี่กับโมคุบะเนี่ยหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมครับเขาก็เลยมีการสลับชุดกันนิดนึงนะและทีนี้พวกมอนสเตอร์ที่จะมาเอาเครื่องบูชายัญพอมันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จับตัวองค์หญิงแมรี่ไปแต่คนที่ได้ไปจริงๆก็คือโมคุบะนั่นเองนะครับคราวนี้เนี่ยพวกยูกิโจโนจิและก็ไมต้องไปช่วยทั้งโมคุบะและก็ไคบะและคันนี้นะครับคือโมคุบะทำอะไรก็เกินตัวไปนิดนึงเนาะก็คือแบบกะว่าฉายเดี่ยวเลยแล้วก็เข้าไปช่วยไคบะด้วยตัวเองเลยอะไรเงี้ยทีนี้แผนที่พวกยูกิต้องทำต่อไปคืออะไรครับต้องบอกว่าฐานทัพของตัวร้ายครับมันเป็นปราสาทแห่งความมืดนะซึ่งในนั้นนะครับมันก็จะมีพิธีการถวายเครื่องบูชายัญให้กับเทพเจ้ามังกร Five God Dragon เนาะทีนี้การจะเข้าสู่ปราสาทนั้นเนี่ยจำเป็นต้องใช้เรือบินขนาดยักษ์ที่สืบทอดกันมาในเมืองแห่งนี้นั่นเองแล้วการที่จะปลุกชีพเรือยักษ์ที่หลับไหลมานับร้อยปีพันปีอย่างนี้ก็ต้องใช้จอมเวทกาลเวลาของโจโนจิครับผมทำให้ทุกคนได้เรือบินในการที่จะมุ่งเป้าไปที่ปราสาทแห่งความมืดแล้วก็ช่วยไคบะกับโมคุบะนั่นเองเนาะอันนี้ก็ต้องแทรกให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรื่องของ Big Five หายไปนานเลย Big Five อะครับที่จริงอ่ะเขาก็เฝ้าดูเกมอยู่นะครับว่าไอ้พวกคนที่เข้ามาช่วยไคบะว่าและเชียวว่าโมคุบะเนี่ยจะต้องไปตามคนมาช่วยนะครับเขาก็เลยเฝ้าดูแล้วก็เหมือนกับจะเตรียมการไว้ประมาณหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าพวกยูกิสามารถเคลียร์เกมได้ยังไงก็ตามเขาจะต้องให้ Five God Dragon ออกมากำจัดพวกยูกิให้ได้นะครับและทีนี้พวกยูกิที่เดินทางไปยังปราสาทแห่งความมืดก็เจอกับมอนสเตอร์มากมายแล้วก็สามารถกำจัดมอนสเตอร์เหล่านั้นได้นะครับซึ่งมอนสเตอร์ก็มีหลากหลายเนาะซึ่งมอนสเตอร์ตัวเบ้งๆที่เจอเลยก็คืออย่าง Great Moth อย่างเงี้ยก็เจอเหมือนกันแล้วทีนี้พอเข้าถึงปราสาทแห่งความมืดปุ๊บทุกคนก็มุ่งเข้าไปที่ฐานบัญชาการที่จะมีพิธีการบูชายัญเกิดขึ้นครับทีนี้ภาพตัดมาก็ที่โมคุบะเนี่ยถูกจับตัวมาเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับไคบะที่เป็นเครื่องสังเวยอีกคนนึงนะเรียกว่าแจ็คพอตเลยนะครับเข้าใจถูกว่าเอ้ยเป็นไคบะจริงๆแล้วทีนี้พอโมคุบะเผยตัวเสร็จแล้วก็ช่วยไคบะออกมาได้โมคุบะเนี่ยเอา deck ของไคบะเข้ามาด้วยใช่ไหมก็คืน deck ให้กับไคบะไปทีนี้นะครับไคบะก็ใช้ Blue Eye ในการถล่มไอ้พวกข้ารับใช้ของ Five God Dragon นี้ให้หมดไปและทีนี้เขาก็เอา Blue Eye ที่ถูกผนึกไว้ตอนแรกเนี่ยคืนมาด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไคบะก็ถามโมคุบะว่าเฮ้ยมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยโมคุบะก็เลยบอกว่าไปขอให้พวกยูกิช่วยนั่นเองนะเออไคบะก็ว่าโมคุบะไปทีนึงว่าทำอะไรไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยเนี่ยน้องชายฉันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นโมคุบะกับไคบะก็ไปเจอกับยูกิโจโนจิแล้วก็ไมจนได้ครับเท่านี้นะครับตามเงื่อนไขเกมที่พวก Big Five มันคิดกันขึ้นมาก็คือว่าถ้าเกิดว่า มีเครื่องบูชายัญสองคน แล้วก็ถูกบูชายัญให้กับเทพ Five God Dragon ปุ๊บเนี่ย Five God Dragon ก็จะคืนชีพขึ้นมา และเป็นมังกรที่ชั่วร้าย แล้วก็สามารถทำลายล้างทุกสรรพสิ่งได้หมดเลยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่า Five God Dragon คืนชีพขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยพวกของยูกิก็คืออาจจะเสียเปรียบเพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งมากๆถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยครับพอไคบะกับโมคุบะถูกช่วยเหลือเสร็จปุ๊บเท่ากับว่าเกมเกมนี้เคลียร์แล้วเพราะ Five God Dragon จะไม่มีวันคืนชีพเพราะไม่มีเครื่องบูชายัญแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า Big Five คราวนี้เราจะเห็นเลยว่าพวกเขาทั้ง ห้า คนเข้ามาอยู่ในเกมแคปซูลนี้แล้วเหมือนกันครับแล้วเขาปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะที่เป็น Five God Dragon ซึ่ง Five God Dragon ก็ปรากฏตัวขึ้นมาและต่อสู้กับทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายครับซึ่งในพื้นที่ที่ต่อสู้กับ Five God Dragon นี้เป็นอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามังกรนะครับถ้าเกิดว่าใช้มอนสเตอร์ที่ไม่ใช่มังกร อย่างเช่นคุจากุไมเผื่อใช้ Harpie Lady ไปก็ทำให้ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ได้นะครับทุกคนก็เลยต้องอัญเชิญมอนสเตอร์มังกรมาต่อสู้ไคบะอัญเชิญ Blue Eye โจโนจิอัญเชิญ Red Eye คุจากุไมอัญเชิญ Harpie Pet Dragon ยูกิก็อัญเชิญ Curse of Dragon ออกมาเท่ากับว่ามีมอนสเตอร์มังกรสี่ตัวที่จะเข้าปะทะกับ Five God Dragon ซึ่ง Five God Dragon มีพลังโจมตีถึง ห้าพัน นะครับแล้วก็มันก็เปิดเผยเลยว่า Five God Dragon เนี่ยหัวแต่ละหัวมันถือว่าเป็นอิสระจากกันหมายความว่ามันโจมตีได้ทั้งหมด ห้า ครั้งครับการโจมตี สี่ ครั้ง สี่ หัวของ Five God Dragon ไปปะทะกับพวกมอนสเตอร์ของยูกิใช่ไหมและทีนี้เหลืออีกหัวหนึ่งของ Five God Dragon ที่จะสามารถโจมตีได้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะพุ่งเป้าโจมตีไปที่โมคุบะแต่ว่าโจโนจิเนี่ยพุ่งเอาตัวเข้ามาป้องกัน Five God Dragon เอาไว้นะครับทำให้โจโนจิ life point เป็นศูนย์ทันทีครับแล้วก็ยูกิเนี่ยนึกถึงคำพูดคำหนึ่งที่เคยคุยกับแมรี่ไว้นะครับก็คือว่าในโลกของ Legendary Hero นี้มีคำคำหนึ่งที่สืบทอดมาแต่โบราณนั่นคือคำว่าเมื่อมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดกับผู้กล้ามารวมตัวกันเมื่อถึงจุดนั้นเทพชั่วร้ายก็จะสลายไปซึ่งคำพูดนี้นะครับยูกิก็คิดขึ้นมาได้แล้วเขาก็อัญเชิญคาออสโซเยอร์มาครับซึ่งต่อให้เป็นพวก Big Five ก็ตามมันก็มองแค่ว่ายูกิเนี่ยพลาดตรงที่ว่าลืมไปว่านี่คืออาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามังกรทำให้คาออสโซเยอร์ไม่สามารถขยับตัวอะไรได้เลยครับและหลังจากที่รู้ว่ายูกิอัญเชิญมอนสเตอร์พลาดเป็นคาออสโซเยอร์เสร็จปุ๊บก็จะโจมตีไปที่คาออสโซเยอร์นะครับแล้วระหว่างที่จะโจมตีคาออสโซเยอร์นั้นไมก็พุ่งเข้ามารับการโจมตีแทนอีกทีหนึ่งครับทำให้ไมก็ game over ต่อไปจากโจโนจิเลยนะและไมก็ฝากคำพูดกับยูกิไว้นะครับว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะทำอะไรยูกิแต่ว่าฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะต้องเอาชนะได้แน่ๆแล้วไมก็ game over ไปนะครับแล้วหลังจากที่ไม game over ไปปุ๊บยูกิก็ไม่มีเวลามาแบบเสียใจละบอกไคบะว่าขอให้นายอัญเชิญ Blue Eye Ultimate Dragon มาแล้วพอพูดกับไคบะไปไคบะสวนมาว่าอะไรรู้ไหมนายคิดจะมาสั่งฉันอย่างนั้นเหรอต่อให้พวกนายไม่เข้ามาช่วยเนี่ยนะฉันเองก็สามารถชนะเจ้าพวกนี้ได้อย่างสบายๆและขณะที่กำลังเถียงกันอยู่เนาะ Big Five มันก็ไม่ได้รออะไรนะครับผมมันโจมตีต่ออีกทีนึงแต่ว่าการโจมตีครั้งนั้นจะพุ่งเป้าไปที่ไคบะแต่โมคุบะก็พุ่งเข้ามารับแทนครับแม่การโจมตีของ Five God Dragon คนกระโดดมารับแทนง่ายเหลือเกินนะครับแล้วโมคุบะก็ game over ไปอีกคนนึงครับเนื่องจากว่าตัวเองก็ไม่มีมอนสเตอร์ที่เป็นโล่กำบังซะด้วยนะครับโดนเข้าไปปุ๊บก็ถ้ามี life point ก็เท่ากับว่า life point เป็นศูนย์นั่นเองครับพอโมคุบะต้องสลายไปปุ๊บเนี่ยไอ้พวก Big Five มันก็หัวเราะเยาะเลยว่าจงสมเพชกับความอ่อนแอของตัวเองซะเถอะนะไคบะเซโตะเอ๋ยเอาละนะท่านประธานพวกเราจะโจมตีเพื่อปิดเกมแล้วเตรียมใจไว้หรือยังและทีนี้ยูกิก็เตือนสติไคบะอีกทีนึงว่าไคบะนายต้องร่วมมือกับฉันแล้วเพราะว่าถ้านายไม่ทำความรู้สึกของโมคุบะที่ปกป้องนายจะต้องสูญเปล่านะแล้วไคบะก็ตัดสินใจ อัญเชิญ Blue Eye Ultimate Dragon ลงมาครับซึ่งการอัญเชิญออกมาครั้งนี้ก็ทำให้ยูกิใช้ฟิวชั่นต่อนะครับเพื่ออัญเชิญเป็น Master of Dragon Knight ครับซึ่งการอัญเชิญ Master of Dragon Knight นี่ออกมาเราจะเห็นว่าพลังโจมตีของ Five God Dragon แล้วก็ Master of Dragon Knight เนี่ย ห้าพัน เท่ากันแต่ทีนี้เนี่ยครับ Master of Dragon Knight มีความสามารถในการดูดกลืนพลังของมังกรขึ้นมาและพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นจากมอนสเตอร์เผ่ามังกรทั้งที่ยืนอยู่ต่อหน้าของตัวเองแล้วก็พวกมังกรที่เป็น Harpy Pet Dragon Red Eye อะไรพวกเนี้ยที่ไปสู่ศาลแล้วก็กลับมารวมพลังให้กับ Master of Dragon Knight ทำให้ Master of Dragon Knight มีพลังโจมตีเยอะกว่า Five God Dragon อย่างมหาศาลนั่นเองครับแล้วพอมีพลังมากขนาดนี้แล้วก็โจมตีเข้าไปโบ๊ะ Five God Dragon ก็ดับสลายไปนั่นเองครับซึ่งทั้งห้าคนนะครับไอ้พวก Big Five เนี่ยมันก็โดนเหมือนไคบะตอนแรกแหละคือคอมพิวเตอร์ช็อตไปที่แคปซูลนะครับทำให้จิตใจของพวกมันล่องลอยอยู่ในโลกไซเบอร์ก็คือโลกแห่งเกมโลกแห่งคล้ายๆ Metaverse แห่งนี้นะครับแล้วร่างกายของพวกเขาเนี่ยอันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่าหลังจากจบศึกนี้พวกไคบะกับยูกิก็ได้รับการสรรเสริญจากชาวเมืองก่อนนะครับแล้วทีนี้องค์หญิงแมรี่แห่งเมืองนี้ก็เผยร่างที่แท้จริงของตัวเองว่าเขาคือ Holy Elf นั่นเองครับและเขาก็ใช้พรของเขานะครับในการที่ทำให้คนที่ game over ไปกลับมาทั้งหมดเลยครับอ่าก็ถือว่าเป็นการเคลียร์เกมไปนะครับและทิ้งท้ายการเชือดเฉือนของโจโนจิกับไคบะนิดนึงว่าโจโนจิเนี่ยบอกกับไคบะก่อนที่จะออกจากเกมไปใช่ไหมบอกว่าไคบะถ้านายขอบใจพวกเราสักหน่อยเนี่ยนะมันคงไม่ถึงกับตายหรอกใช่ไหมประมาณว่าพวกเราอุตส่าห์มาช่วยอะไรใช่ไหมพอบอกกับไคบะไปพวกไคบะสวนมาว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฉันละก็ไม่มีทางที่จะกำจัด Five God Dragon ได้อ่าเอาเครดิตเข้าตัวนะครับแล้วก็หันไปถามกับยูกิอีกทีนึงด้วยว่ายูกินายรู้ตัวตนของ Master of Dragon Knight มาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าแล้วยูกิก็ตอบไคบะไปว่าตราบใดที่พวกเราเชื่อมั่นแล้วก็การ์ดก็จะตอบรับความรู้สึกของพวกเราตอนนั้นฉันก็แค่เชื่อมั่นในการ์ดและนายเองก็คงเชื่อมั่นในการ์ดเหมือนกันไม่ใช่เหรอไคบะไม่งั้น Master of Dragon Knight ก็จะไม่ถือกำเนิดขึ้นมาตามคำทำนายของเมืองแห่งนี้นั่นเองนะเออก็ไคบะพอรู้คำตอบนี้ปุ๊บก็เดินจากไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการจบลงนะครับผมทุกคนก็กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้วพวก Big Five ที่เข้าไปในเกมแคปซูลแล้วก็ไม่สามารถกลับออกมาได้แล้วปุ๊บทำให้พวกลูกน้องของ Big Five ที่จ้องจะมาเล่นงานพวกยูกิและอันสึกับฮอนดะเฝ้าอยู่นั้นก็ต้องเป็นโมฆะไปนะครับก็ต้องหนีกลับไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ไคบะเซโตะกำลังจะกลับมายิ่งใหญ่ในไคบะคอร์ปอเรชั่นแล้วนั่นเองครับและทีนี้อย่างที่บอกว่าไอ้พวก Big Five มันก็อยู่ในโลกไซเบอร์ของมันไปแล้ววันหนึ่งมันก็ได้รับการช่วยเหลือจากอีกตัวตนหนึ่งที่อยู่ในโลกไซเบอร์นั่นคือไคบะโนอานั่นเองครับและแน่นอนว่าไอ้พวก Big Five ที่มันเคียดแค้นพวกไคบะเคียดแค้นพวกยูกิมากมายก็จะต้องตามมาล้างแค้นอีกทีหนึ่งในระบบที่เรียกว่า Deck Master นั่นเองครับก็เดี๋ยวรอดูกันใน part สองนะครับว่าพวก Big Five นี้มันจะมีประเด็นการต่อสู้อะไรกับพวกยูกิอีกทีหนึ่งให้เรามาพูดคุยกันได้บ้างครับวันนี้ก็เอาบทบาทประมาณนี้ก่อนเนาะ <laughs> คือแบบว่าเนื้อหาประมาณครึ่งนึงก็เจาะไปที่เกม Legendary Hero เนาะที่พวก Big Five มันคิดขึ้นมาแล้วก็มีการพูดถึง Five God Dragon กันไปประมาณหนึ่งตามนี้ครับทีนี้ก็รอดูใน part สองของศัตรูคือ Big Five ก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ